ตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้าวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวนะคะ กระเช้าของฝากของขวัญนะคะ จากชุมชนตำบลบ้านแหลมนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ มีน้ำพริกปลาม้า มีน้ำพริกไปนานะคะ ซึ่งเป็นสูตรเด็ดนะคะ ของชุมชนบ้านแหลมเราเลยนะคะ แล้วก็ยังมีธูปหอมโฮมเศรษฐีธูปหลากสีประจำวันเกิดนะคะ จุดแล้วหอมชื่นใจเลยค่ะ แล้วก็ยังมีขนมทองพับที่ทำมาจากเตาถ่าน อันนี้ก็ทานแล้วก็จะกรอบแล้วก็หอมได้กลิ่นของเตาถ่านด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีชาเตยหอมของบ้านแม่อำพรด้วยนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ผักตบชวานะคะ จากชุมชนซึ่งเป็นคนในชุมชนของเราทำเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาตะเพียนตัวเล็กๆนะคะ ห้อยไปกับตะกร้าใบนี้ด้วยนะคะ อย่างกระเช้านี้นะคะ มีมูลค่า 1,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มมากเลย ได้อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของชุมชนด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจฝากติดตามได้ที่เพจชุมชนบ้านแหลมสุพรรณนะคะ ชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า